เคยปั่นจักรยานกันปะและไกลสุดกี่กิโลเมตร ยินดีต้อนรับสู่รายการบอสอ่านข่าววีที่ แปดสิบห้า นะครับ เวลาปกติทุกคนเดินทางกลับต่างจังหวัดเนี่ยเดินทางด้วยวิธีไหนกันบ้างครับ ถ้ามีตังค์หน่อยหรือว่าอยู่ในช่วงลดราคานะครับก็จะนั่งเครื่องบินใช่ไหมบางคนก็รถตู้รถทัวร์รถบัสบางคนโหดหน่อยก็แว้นมอไซค์กลับบ้านนะครับ เอาไงจะไปไหนถ้าเกิดหลัก สิบ กิโลขึ้นไปก็ใช้รถทั้งนั้นแหละครับ แต่เดี๋ยวนี้คนมันเริ่มฮิตการปั่นจักรยานกันใช่ไหมครับ โดยเฉพาะพวกปั่นไกลจริงๆแบบเป็นร้อยกิโลร้อยสองร้อยกิโลอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแบบออกทริปกับเพื่อนๆออกเช้ากลับอีกวันหนึ่งเลยอะไรอย่างงี้ก็มีนะครับ แต่ข่าวที่จะมาอ่านวันนี้ครับก็คือนายคนนี้เขารักการปั่นเช่นกัน
Oh.
เว็บไซต์ข่าวจีนซินานะครับรายงานจากมณฑลอันฮุยประเทศจีนเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคมว่าหนุ่มผู้ใช้แรงงานชาวจีนคนหนึ่งนะครับวางแผนจะปั่นจักรยานกลับบ้านเพื่อไปฉลองวันตรุษจีน จริงๆมันก็ไม่แปลกอะไรใช่ไหมปั่นจักรยานกลับบ้านร้อยสองร้อยโลโอเค แต่ว่ามันแปลกที่บ้านเขานั้นอยู่ห่างไปถึง สองพัน กิโลเมตร สองพัน กิโลเมตรรู้ไหมมันเยอะแค่ไหน ตั้งแต่เหนือสุดของเมืองไทยจนใต้สุดของเมืองไทยนั่นนะครับประมาณ สองพัน กิโลเมตรนายคนนี้นะครับเขาออกเดินทางจากเมืองที่เขาทำงานอยู่ชื่อว่าเมืองรื่อเจ้าทางตะวันออกของมณฑลซานตงขึ้นทางด่วนตั้งใจมุ่งหน้าสู่เมืองชีชีฮาเอ๋อทางตะวันออกเฉียงเหนือของมณฑลเฮหลงเจียงที่เป็นเป้าหมายนึกว่าอ่านสามก๊กอยู่นะครับแต่ในขณะที่เขาอยู่บนทางด่วนนะครับเขาก็โดนตำรวจเรียกครับผมแต่ต้องเงียบไปนะครับเพราะว่าเมื่อเขาได้คุยกับตำรวจแล้วเขาก็ค้นพบว่านี่มันทางด่วนของเมืองอูหูทางตะวันตกของมณฑลอันฮุยซึ่งห่างจากเมืองรื่อเจ้าถึงห้าร้อยกิโลเมตรและก็ไม่ใช่ทางที่เขาสามารถไปยังเมืองชีชีฮาเออซึ่งเป็นบ้านเกิดของเขาได้โอ้ยกูนึกว่าอ่านสามก๊กแปลเป็นภาษาคนนะครับก็คือว่าแม่งปั่นจักรยานผิดทางห้าร้อยกิโลเมตรเพราะฉะนั้นแทนที่มึงจะปั่น
Oh my! Huh?
สองพัน กิโลเมตรถึงบ้านตอนนี้กลายเป็น สองพันห้าร้อย กิโลเมตรแล้วนะครับโอ้น่าสงสารจริงนะคือสาเหตุที่เขาต้องปั่นจักรยานกลับบ้านเลยนะครับไม่ใช่หรอกเป็นเพราะว่าเขานั้นหมดตังค์ไปกับร้านเกมครับคือโคตรงงอ่ะคนคนหนึ่งสามารถหมดตังค์ทั้งชีวิตไปกับร้านเกมจนทำให้ต้องปั่นจักรยานกลับบ้านได้ขนาดนี้นะครับเข้าเรื่องกันแล้วกันเขาก็เริ่มปั่นเนี่ยมาตั้งแต่เดือนธันวาปีที่แล้วแล้วทีนี้พอเขารู้ว่าเขามาผิดทางเขาก็โบยคนแถวนั้นว่าเนี่ยเป็นเพราะพวกมึงอ่ะกูเลยขับมาผิดทางเลยเนี่ยกลับบ้านไม่ได้เลยเห็นไหม
What? Ooh.
ก็จริงๆก็อยากจะปล่อยการ์ดโง่สักใบนะครับแต่ว่าไม่รู้จะพูดอะไรเพราะว่าถ้าเกิดคนคนหนึ่งนั้นหมดตังค์ไปกับร้านเกมได้การที่เขาจะไม่รู้ทางกลับบ้านตัวเองได้ก็อาจจะไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรสุดท้ายแล้วนะครับพี่ตำรวจแก๊งนั้นเขาก็ทนไม่ไหวเขาก็แบบว่าลงขันคนละนิดคนละหน่อยเพื่อซื้อตั๋วรถให้คนคนนี้ได้กลับถึงบ้านนะครับก็เอาไปเลยครับตำแหน่งพระเอกแห่ง อี พี แปดสิบห้านะครับเรื่องต่อไปที่จะมาอ่านนะครับชื่อว่าโถอาจารย์คือเรื่องนี้มันไม่ใช่ข่าวมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมากกว่าใน Twitter นะครับปกติแล้วเวลาอาจารย์ไม่มาเลคเชอร์เนี่ยทุกคนอาจจะเฮ ใช่ไหมแต่ว่าในที่นี้เนี่ยอาจารย์เขามาแต่ว่าลูกศิษย์เขาไม่มา จริงๆก็มีธรรมเนียมที่ต่างประเทศนะครับว่าถ้าเกิดอาจารย์มาสาย
Huh?
สิบห้า นาทีขึ้นไปเนี่ยก็ถือว่าคลาสนั้น cancel ไปเลยนะครับแต่ว่าในเมืองไทยไม่มีธรรมเนียมอะไรแบบนั้นใช่ไหมก็คือถ้าอาจารย์ยังไม่มามึงก็นั่งไปก่อนยาวไปยาวไป คือมีผู้ใช้ Twitter คนหนึ่งนะครับเขาชื่อว่าอดัม Heath Avitable นะครับเป็นอาจารย์ คือเรื่องมีว่าเขานั้นน่ะก็ไปสอนใช่ไหมแต่ว่านักเรียนก็ไม่มาสักทีหนึ่งก็งงว่าเฮ้ยใครเป็นอะไรไปหรือเปล่าทำไมถึงไม่มีใครมาเรียนเลย เขาก็เลยทำการทวีตรัวๆครับในช่วงที่แบบรอนักเรียนมา เรื่องจะเป็นไงครับไปดูภาพประกอบสมมุติกันเลยครับเอ่อทวีตเขาประมาณนี้นะเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังกันแล้วกัน อันแรกนะครับ Class Watch สองพันสิบเจ็ด ก็คือแต่งชื่อให้กับเหตุการณ์นี้ด้วยว่าเป็นการดูห้องเรียนนะครับ Class started thirty minutes ago. No students yet. I thought one was coming, but it was just an administrator who laughed at me. Class เริ่มไป สามสิบ นาทีแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้นักเรียนก็ยังไม่โผล่มาสักคน ตอนแรกผมคิดว่ามีคนหนึ่งเข้ามานะ แต่กลับกลายเป็นพนักงานอีกคนหนึ่งแถมมาหัวเราะใส่ผมอีก อะไรเนี่ย หัวเราะใส่เขาทำไมอ่ะทวีตต่อไปนะครับ Five more minutes have passed. I'm starting to doubt myself. Did I tell them no class? Is it Thursday? Am I dreaming? ห้านาทีผ่านไปแล้ว ผมเริ่มจะสงสัยตัวเอง หรือผมบอกพวกเขาว่าวันนี้ไม่มีเรียนนะ วันนี้วันพฤหัสหรือเปล่า
Uh-oh.
หรือว่าตอนนี้ผมฝันไปนะ ฝันไปหรือเปล่า It's so quiet. Every time I hear a door open, I sit up and smile, but when nobody enters my classroom, I die on the inside. <laughs> โอ้ยมันเงียบมาก ๆ นะครับ ทุกครั้งที่ผมได้ยินประตูเปิด ผมก็รีบลุกขึ้นแล้วก็ยิ้ม แต่ทว่าไม่มีใครเข้ามาในห้อง ข้างในผมเริ่มตายอย่างช้าๆ ทวีตต่อไป Class started four minutes ago. Still no students. I get paranoid. Is the door to the classroom locked? I checked it. No. คลาสนี้นะครับเริ่มไป สี่สิบห้า นาทีแล้ว แต่ยังไม่มีนักเรียนมา ผมก็เริ่มระแวงและ เอ๊ะ หรือว่าผมล็อกประตูไว้ ผมก็เลยไปตรวจสอบเปล่านี่ <laughs> อาจารย์แบบไม่ไหวแล้วตอนนี้ทวีตต่อไป Is everyone else in the world dead? Was there a sudden zombie attack and I survived alone in my classroom? หรือว่าทุกคนนั้นตายไปหมดแล้ว มันมีการบุกของซอมบี้หรือเปล่า และผมเป็นเพียงหนึ่งคนที่มีชีวิตอยู่รอดในตอนนี้
Uh-oh.
เออบางทีคนเราก็สงสัยอย่างนี้ได้นะแบบ อยู่คนเดียวในพื้นที่แปลกใหม่แล้วก็ไม่มีใครเข้ามาเลยนึกว่าซอมบี้บุกโลกทวีตต่อไปครับ A bird lands outside my window. I invite him in to learn algebra. He declines and fly away. I hope a cat eats him. เขาบอกว่ามีนกตัวหนึ่งครับ ดันมาบินเกาะข้างหน้าต่างเขา เขาก็เลยเชิญชวนให้มันมาเรียนคณิตศาสตร์กับเขา แต่ว่านกนั้นกลับปฏิเสธแล้วบินออกไปนะครับเขาเลยบอกว่าขอให้มึงโดนแมวแดกเถอะทวีตต่อไปครับ I check my emails to see if I missed something. I have no emails at all. This is weird. Did I die? Am I dead? Is this hell? เขาก็ตรวจสอบนะครับอีเมลว่าเอ๊ะเขาพลาดการแจ้งอะไรไปหรือเปล่า หรือว่าเขาตายแล้ว หรือนี่คือนรกทวีตต่อไปครับ
Oh no.
Maybe I should start lecturing. Students will hear talking and come in. That wouldn't be crazy, right? Right? เขาบอกว่า เอ๊ะ หรือว่าบางทีเขาควรจะเริ่มสอนทันทีเลยนะครับ ถึงแม้จะไม่มีนักเรียน ก็พูดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็มีนักเรียนเข้ามาเอง เขาไม่ได้บ้า ใช่ไหมใช่ไหมทวีตต่อไปนะครับ I swear to God, if someone's pulling a prank on me, I will probably break down and cry. ผมสาบานเลยว่าถ้าเกิดนี่เป็นการแกล้งของใครสักคนตอนนี้นะ ผมจะสติแตกแล้วร้องไห้แม่งเดี๋ยวนี้เลยทวีตต่อไปครับ
No.
I hear voices outside. I go to the window, hope in my heart it's just some kids on their bikes having fun. ผมได้ยินเสียงนอกห้องนะครับ แล้วก็ไปที่หน้าต่างแล้วมีความหวังอยู่ในใจลึกๆ แต่กลับกลายเป็นว่าเป็นเพียงแค่เด็กขี่จักรยานกันเท่านั้นเอง ทวีตนี้มีรูปด้วยนะครับ My sign in sheet is as empty as my soul right now. I have to eat this candy alone. ใบเซ็นชื่อของคลาสนี้นั้นว่างเปล่าเหมือนกับวิญญาณของผม ตอนนี้คงต้องกินขนมเหล่านี้คนเดียว โอ้
Oh.
อาจารย์อุตส่าห์เตรียมขนมมาให้นะ ไอ้พวกเด็กเวรทำไมมึงไม่มาเรียนให้ตรงเวลาวะ อดกินขนมไปซะ Why aren't you in school? Your teacher needs you. I yell through the closed window and give them the finger. ทำไมถึงมาสายรู้ไหมว่าอาจารย์ก็ต้องการพวกเธอเหมือนกันนะ ผมตะโกนในห้องอันเปลี่ยวเหงาและชูนิ้วกลางไปยังความว่างเปล่าภายในห้อง โอ้โหอาจารย์ อาจารย์เริ่มพังแล้วครับตอนนี้ทวิตต่อไปครับ I've started to name the chairs in the classroom. Funfetti is a good student. Charmander the troublemaker. ตอนนี้ผมก็เริ่มแต่งชื่อให้เก้าอี้แต่ละตัวแทนนักเรียนของผมแล้วแหละ นักเรียนคนแรกชื่อ Funfetti เป็นนักเรียนดี ส่วนอีกคนชื่อ Charmander เป็นตัวแสบของห้องทวิตต่อไปครับ I fired an email off to my boss. Where are the students? No reply. ผมก็ลองส่งอีเมลไปหาหัวหน้าของผมนะครับว่านักเรียนหายไปไหนหมด เขาก็ไม่ตอบทวิตต่อไปครับ Then it happens. I hear a door clang open. Footsteps get louder as someone approaches. Could it be a student nine minutes late? It's not. แต่แล้วมันก็เกิดขึ้นประตูห้องถูกเปิดออกเสียงฝีเท้าดังขึ้นถี่ขึ้นเรื่อยๆ และอาจจะเป็นนักเรียนที่มาสายไป เก้าสิบ นาทีเลยเหรอ เปล่า มันไม่ใช่ แล้วมันคือใครวะทวิตต่อไปครับ That's it. I give up. I'm packing up and going home. Clearly this is a sign that I wasn't meant to teach anyone today. ผมยอมแพ้ครับ แพ็คของกลับบ้านแม่งเลย ทุกอย่างมันชัดเจนอยู่แล้วว่าผมจะไม่ได้สอนในวันนี้ทวิตต่อไปครับ Two students just walked in, remorseless, no apology, no explanation. I hope they don't think they're getting any candy. นักเรียนสองคนเดินเข้ามาในห้องไม่มีการขอโทษใดทั้งสิ้น ไม่มีการอธิบายใดๆผมหวังว่าพวกเขาจะไม่คิดว่าเขาจะได้ขนมหวานจากผมหรอกนะทวิตต่อไปครับ I can't do it. I give them candy anyway, but remind them that class started five minutes ago. They shrug. Urges to kill arises. ผมทำไม่ได้ สุดท้ายผมก็เอาขนมหวานให้กับเด็กๆอยู่ดี พวกเขายักไหล่พร้อมกับรับขนม ผมเริ่มรู้สึกอยากจะฆ่าคนแล้วทวิตสุดท้ายครับ Both students asked to use the computer today. I sigh and say okay. I don't even need to be here. And hashtag class watch twenty seventeen พวกเขาถามว่าใช้คอมพิวเตอร์ได้ไหมครับ ผมถอนหายใจและพูดว่าโอเค ผมไม่ควรอยู่ที่นี่ตั้งแต่แรกด้วยซ้ำ จบเฮ้ยนี่มันโรงเรียนอะไรวะเนี่ยสงสารคุณครูคนนี้มากมายนะครับ คิดว่าถ้าเกิดมันเป็นอย่างนี้ต่อครูคนนี้ก็อาจจะได้ลาออกแน่ๆเลย หรือว่า หรือมันมีวัฒนธรรมอะไรแปลกๆหรือเปล่าที่ครูคนนี้เขาไม่รู้อย่างเช่น โรงเรียนเนี้ยถ้าเกิดบอกเวลาอะไรก็แล้วแต่ต้องบวกไป สอง ชั่วโมงหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้เหมือนกันครับ รู้แต่ว่าอ่านทวีตนี้แล้วสงสารครูคนนี้มากจริง เรื่องต่อไปครับชื่อว่านกทั้งเครื่องเคยขึ้นเครื่องบินกันไหมครับแล้วเจออะไรแปลกๆน่ารำคาญกันไหมครับ อย่างเช่นแบบเด็กโวยวายเด็กวิ่งไปวิ่งมา หรือใครที่พูดมาก หรือคนเสียงดังอะไรเงี้ยแต่คงไม่แปลกเท่าการเอาสัตว์ขึ้นมาบนเครื่องบินหรอกครับหลายคนอาจจะเคยเห็นข่าวว่ามีการเอาแพนด้าขึ้นเครื่องบินมาแล้วนะครับเวลาเขาจะส่งแพนด้าข้ามประเทศ แต่ว่าข่าวนี้ครับที่แปลกเพราะมันไม่ใช่แพนด้าครับแล้วก็มันไม่ใช่ตัวเดียวด้วย แต่มันคือนกจำนวน แปดสิบ ตัวนะครับ ก็คือข่าวนี้มาจากเว็บไซต์ Gizmodo นะครับ เมื่อวันที่ สามสิบ มกราคมที่ผ่านมา โชว์ถึงภาพเหยี่ยวบนเครื่องบินนะครับ เขาบอกว่าเป็นเหยี่ยวของเจ้าชายจากซาอุนะครับ มีเหยี่ยวทั้งหมด แปดสิบ ตัวเลย ซึ่งก็มีคนบอกว่าจริงๆแล้วภาพนี้มันเก่าแล้ว สองสาม ปีแล้ว แต่ดูแล้วก็รู้สึกยังอึ้งอยู่ดีนะครับเอาเหยี่ยวมาทำไมเยอะแยะวะ
Oh yeah.
คือเหยี่ยวพวกนี้นะครับน่าจะเป็นเหยี่ยวที่ใช้ในกีฬาล่าเหยื่อด้วยนกนะครับ ก็เป็นกีฬาที่มีความนิยมอย่างสูงในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ก็เลยทำให้สายการบินอิติฮัดนะครับอนุญาตให้ บุคคลเหล่านี้นำเหยี่ยวขึ้นเครื่องได้ คือไม่ใช่ขึ้นเฉยๆนะครับ มีการดูแลอย่างดีเสิร์ฟข้าวเสิร์ฟน้ำนะครับ coffee or tea และยังมีการแบบให้เอกสารเหมือนพาสปอร์ตกับเหยี่ยวแต่ละตัวด้วยนะครับ โอ้โห พวกเจ้าชายนี่มันทำอะไรมันก็ไม่ผิดจริงๆนะครับ ดูดีดูมีชาติตระกูลเหลือเกินเลยสงสัยไม่ได้ครับว่าเขาบินข้ามประเทศหรือเปล่าต้องตรวจตมไหม แล้วแบบว่าการเอาสัตว์เข้าประเทศอื่นจริงๆมันผิดกฎหมายไม่ใช่ครับ มันต้องแบบมีเอกสารอะไรเยอะแยะเออแต่ก็พอพูดอย่างนี้ปุ๊บก็ไอ้พวกนี้มันก็น่าจะมีในเอกสารแค่นี้นะก็น่าจะหากันได้รวยชิบหายเลยก็จบแล้วครับกับรายการบอสอ่านข่าว อี ที่ แปดสิบห้า ครับคุณคิดว่าเราไม่ควรนำสัตว์อะไรขึ้นเครื่องบินครับ และการที่นักเรียนมาสายในห้องควรถูกทำโทษยังไงบ้าง หรือเราควรจะทำไงกับชายจีนในข่าวแรกดีครับ ลองคอมเมนต์บอกไว้ด้านล่างเลยนะครับ แล้วเหมือนเดิมครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้ขอขอบคุณที่กดแชร์ไลค์ subscribe ทำอะไรก็ได้ที่คุณชอบทำนะครับสำหรับใครที่กดปุ่ม subscribe แล้วแต่ยังไม่กดปุ่มกระดิ่งข้างๆนะครับกดปุ่มกระดิ่งด้วยจะได้รู้เป็นคนแรกเลยเมื่อผมโพสต์คลิปใหม่ๆนะครับแล้วไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับเจอกัน
Turn up, I said I came up with that whoop. I slide up in that whoop whoop. Ha. Turn up, turn up, watch me whoop whoop. Turn, turn, let me whoop whoop. Turn, turn, watch me whoop whoop. Turn, turn, let me whoop whoop. Turn, shot it whoop whoop. Turn, turn, let me whoop whoop. Turn, turn, watch me whoop whoop. Turn.